สวัสดีครับ วันนี้มิ่งคาร์ Channel นะครับ จะมารีวิวเอ่อ Nissan terra ตัวใหม่นะครับ เป็น Big Minor Change เนาะ เราจะมาเริ่มจากด้านท้ายกันเลยนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมมีโลโก้นิสสันแล้วก็คำว่า Terra เซนเซอร์หลัง สี่ จุดนะครับ ฝาท้ายเป็นระบบ kick sensor แล้วนะครับ สามารถเตะเปิดปิดได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่มีกุญแจนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องนะครับที่จะแสดงภาพนะครับ ตรงกระจกไอ้มองหลังนะครับผมมีไฟเบรกดวงที่สามเป็นแบบ แอล อี ดี เนาะ ที่เสาอากาศนะครับ เป็นเสาอากาศแบบ shark fin นะครับ โลโก้ วี แอล สี่ คูณ สี่ นะครับ เป็นตัว โฟร์ wheel drive เนาะตัวนี้ ล้อแม็กขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ กระจกด้านหน้ารุ่นนี้นะครับ แล้วก็บานข้างนะครับ จะเป็นแบบเอ่อ acoustic glass นะครับ คือเป็นแบบ ตัดแสงรบกวนด้านนอกนะครับผมตัดเสียงเนาะพูดผิด มีกล้องรอบคันให้นะครับ มีกล้องรอบคันให้ ระบบกุญแจอัจฉริยะนะครับ สวยงามครับตัวนี้ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ มีไฟตัดหมอกให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจังหน้านะครับผมสวยงามมากๆครับผม อันนี้ก็จะเป็นปรับกระจกนะครับ พับกระจก ห้ามกระจกขึ้นลง central lock แล้วก็เลื่อนกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ ภายในนะครับก็จะเจอกับพวงมาลัยทรง V Motion นะครับ ตรงนี้ก็จะควบคุมในส่วนของจอแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผม ตรงนี้ก็จะเเป็นระบบ Cruise Control นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สั่งงานด้วยเสียงแล้วก็รับสายวางสายเนาะ ที่ปัดน้ำฝนก็ออโต้นะครับ ไฟหน้าก็ออโต้ ตกแต่งด้วยสีแดงนะครับ เป็นหนังสีแดง ตรงนี้ก็จะมีปุ่ม parking sensor นะครับผม trip reset เนาะ แล้วก็ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ แล้วก็ ความสว่างของหน้าจอนะครับ มี push start ให้ แล้วก็ตรงนี้เป็นจอ เก้า นิ้วเนาะ อันนี้ก็ไฟฉุกเฉินนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เจ็ด speed นะครับ มีปุ่มเปลี่ยนระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เสียบ ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Diff Lock นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบช่วยลงทางลาดชันนะครับ แอร์เป็นแอร์อัตโนมัติแยกฝั่งซ้ายขวาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระจกตัดแสงออโต้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องเรดาร์ระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ ลำโพงรุ่นนี้เป็นลำโพงของ Bose นะครับ ซึ่งคุณภาพเสียงค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ มีจอให้นะครับ มีแอร์ตอนหลังให้สบายมากครับ สวยงามมากครับ ครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ